สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับซีรีส์เกม Hitman 3 ที่ไม่จบไม่สิ้น part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายกับผม PYCSRJ กันเช่นเคย และแน่นอนเรากลับมากับ part ที่ 6 แล้วน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับเท่าที่ผมจำได้นะ สืบเนื่องจาก part ที่เราโดนไดอาน่าเนี่ยจับตัวนะครับผมส่งให้ Providence และหักหลังเรามา เราจะมาดูว่า part นี้เราได้จัดการอะไรยังไงบ้าง โอเคครับไปที่โหมดแคมเปญ ดูดิ เออว่ะ part สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย มา เลือกอะไรไม่ได้ ชุดก็เลือกไม่ได้อีก อ่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่าไหม บิ๊กง่ายๆคือให้เราไปเผชิญหน้ากับอำนาจของ Providence นะฮะ อะไรเนี่ย ทำไมบิ๊กดูแปลกๆ ไม่เป็นไร เราไปลุยกันก่อนเลย น่าจะมีเนื้อหาคร่าวๆให้เราได้พอรู้เรื่องนะครับว่าเราเป็นยังไงต่อหลังจากที่เรา ถูกยาพิษของไดอาน่าไปแล้ว
Are you still here?
นายยังอยู่นี่อีกเหรอ อ้าว เหมือนแบบหลับอยู่นะ 47
Still clinging on to your self-image?
ยังวนเวียนอยู่กับภาพของตัวเอง
Agent 47, the Apex Predator.
Agent 47 สุดยอดนักล่า วิ่งเหมือนหนังผีเลยอะ โอเคไป เหมือนอยู่ในความฝันมืดๆนะครับผม เหมือนเราหลับอยู่อะ มาไอ้นี่จากปารีส
Always hiding behind the headlines.
ยังคงหลบซ่อนอยู่ใต้เงา อันนี้ที่ฮอกไกโดผมจำได้
Was perfection
ความสมบูรณ์แบบ
its own justification?
เป็นข้ออ้างของนาย หรือเป็นสิ่งที่ทำให้นายสับสนกันแน่
Or a willful distraction? A wall built contract by contract
กำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้อง
to shield you from the uncomfortable truth.
สิ่งที่ เลวร้ายที่นายเป็นคนสร้างขึ้น นี่คือ3 partner
You're exactly the tool they bred you to be.
คุณคือเครื่องมือ อย่างแท้จริงอย่างที่เขาอยากให้เป็น โอ้โห น่าเป็นพวกที่เราฆ่าไปหมดแล้วนะพวกนี้
Quite a piece of work you are.
นี่คือผลงานของคุณนะ
How could you possibly function on your own?
คุณจะจัดการมันยังไงดี ล่ะ
You never even had a name.
คุณไม่มีแม้กระทั่งชื่อ
Until I gave you one.
จนกระทั่งฉันมอบให้คุณไป เหมือนทวงบุญคุณกูอะ นี่เขาเหรอ
That's him.
เบิร์นวูดไม่ เคยหยุดเซอร์ไพรส์ผมเลยนะ
Burnwood never ceases to surprise me. You really are a most singular individual.
คุณนี่เป็นคน ที่ ยอดเยี่ยมจริงๆเลย
And to think
อย่างที่คิด เธออยาก ให้นายถูกฆ่าจริงๆเลยนะ
she wanted me to put you down.
โชคดี ของนายนะ
Lucky for you,
ที่ผมไม่เคยทิ้งขว้างของที่มีประโยชน์เท่าไหร่
I never throw away anything useful.
เตรียมเซรั่มเอาไว้
Prepare the serum.
ลืมเรื่องราว ร้ายๆไป
Forgetting's not so bad. You've done it before.
คุณเองก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนะ เหมือนจะล้างสมอง47ฮะ เขา ทำอะไรของเขาน่ะ
What's he doing? Is he still looking at us?
เขามอง พวกเราอยู่น่ะ
I'm afraid so.
ผมกลัวนะ คนอ่อนแอ ไม่มีวันทำสำเร็จ
Poor sap just won't accept his days are done.
หรอกนะ บางทีฉัน อาจจะพาเขาไปในป่าแล้ว
Perhaps I should take him out to the woods and set him free.
ปล่อยเขาออกไปนะ อ๋อ
Oh, it's a classic.
ยอดเยี่ยมจริง เขาเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม
He was a loyal tool, but everything goes the way of the horse and cart eventually.
แต่ทุกๆ ครั้ง มันจะมีปลายทางเสมอ
I couldn't agree more.
ผมไม่เห็นด้วยเลยเรื่องนี้
Are you done?
นายจบแล้วเหรอ อ้าว
The toxins are playing into your fears.
อย่าพิมพ์เล่นกับ ความกลัวของนายนะอย่าปล่อยมันไว้
Don't let them.
มึงลูคัสเกที่ตายไปแล้วนั่นเอง มา เร็ว
Come on. Gotta get your head straight.
เดินไปตามทางของนายซะ นะ เหมือนว่าเตือนสติลูคัสเก โหยมัน เหมือนเกมแนว horror นะฮะ ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลย อันนี้น่าเป็นเซเร
She wants me dead.
เธออยากให้ฉันตายจริงๆสิ
She has every right to after what we did. But that's not what is really going on.
แต่มันไม่มี ทางเป็นงั้นหรอก
She chose power.
เธอเลือกอำนาจน่ะ
In the end, she was just like them.
มันจบแล้วเธออยู่กับพวกมันไม่
No.
เธอ หาทางจะเอาคืนเอ็ด
She found a way to turn Edward's own cleverness against him.
เวิร์ด ความฉลาดของนายจะจัดการ มัน
The rest is up to you.
ที่เหลือก็ อยู่ที่นายแล้วล่ะ ฉัน ไม่รู้ว่าจะเอา
I don't know how.
ไงดี
You do know.
คุณรู้ต้องทำยังไง ไดอาน่า ฉากนี้คุ้นๆเหมือน
Once you dispose of Edwards, I will dismantle Providence from the top down.
โอ เค
It will finally be over.
จนกระทั่งฉันจะจบลง ทุกอย่างที่คุณทำลงไปในอดีต
All you have to do is embrace the past.
ทุกอย่างที่คุณทำลงไปในอดีต เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะฮะ ขอโทษที กดระเบิด นี่เป็นตอนจบของภาคที่2เองที่ไดอาน่าย้อนความทรงจำที่โดนพ่อแม่โดนระเบิด โอเค 47 ตื่นแล้ว มาดูกันว่าเราอยู่ไหน เราจะทำอะไรกันต่อ เหมือนอยู่ในห้องพยาบาลสักที่หนึ่งนะครับ 47 กำลังมึนๆอยู่เลย เขาถูกเตรียมเอาไว้เพื่อสำหรับการฉีดเซรุ่มเพื่อล้างสมองนั่นเอง โอเค หมอนี่น่าจะเป็นเหยื่อคนแรก ชกสลิปไปหนึ่งที ตามแบบที่เราเคยทำ เป็นชุด เรียบร้อย โอเค ไป ลากหมอเข้าตู้ไปก่อน โหเนื้อเรื่องค่อนข้างลึกลับเลยนะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นไงต่อน่าติดตามจริงตอนนี้ มีอะไรให้เก็บได้บ้าง อะไรที่พอจะเป็นอาวุธได้ตอนนี้ โอเคผ่านประตูไป อันนี้น่าเราจะ ทำตัวเนียนๆฮะ
We need to find a catchy name for it. For when we go commercial, I mean.
อันนี้ มัน ห้องอะไรเนี่ย
You figure this thing has commercial applications? Who'd want to have their mind wiped?
โอเค เอกสารเราสามารถอ่านได้
Wiped, obviously. But that's just fine-tuning.
และสามารถเปิดดูเนื้อหาได้นะแต่ผมก็จะไม่
Okay,
เปิด
right now the serum erases long and short-term memory banks wholesale.
ขี้เกียจอ่านนั่นเอง โอเค
But in a couple of cycles, we'll be able to isolate the effect to individual memories.
ไป ข้ามไปห้องต่อไปกันเลย อะไรเนี่ย
Imagine if you could pluck out childhood traumas.
เป็นประตูอ๋อเปิดไม่ได้ รหัสไม่รู้เหมือนเดิม เอาไงต่อ ดี
Up with a cold sweat with a scream stuck in my throat.
เดิน ไปเดิน กลับนะฮะ นอกจากจัดการไอ้ตำรวจคนนี้
So, what would you call it then? Hmm? Your catchy off-the-counter name.
ฉันไม่รู้
I don't know. Blank Slatazine?
Blank Scene
You are a piece of work, lady.
Come on.
โอเค
Jim, was it?
หาวิธีการทำตัวเนียนๆนะฮะเรา
It always starts like this.
ไม่รู้รหัสประตูนั่นเราเลยผ่านไปไม่ได้แค่
GPS, microwaves, duct tape.
นั้นเอง
This serum will eventually improve lives.
จะเอาไงต่อดีเนี่ย
I've got to believe that.
ย้อนกลับมาห้องเดิม
Tell that to the poor SOB in the rear car.
เก็บ อะไรก็ไม่ได้ ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้น
When I was
ไปดูก่อน
I rely on my good old pal.
นี่ชุดของเราตู้เก็บศพ ซิงค์ล้างมือ ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์เลยตอนนี้มืดแปดด้านไปหมดเลยอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้ โอเค แล้วค่อยหมอบไป รหัสมันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ มีกล้องติดตัวมาแค่นี้ ใช่ป่าวะ171979ป่ะ1ลองใส่ไปก่อนนะฮะ1979นี่คิดว่าจำผิด979โอเค รหัสถูกต้อง โอเคมีชะแลงให้เรา1อัน งัดประตูได้ไหมงัดได้ โอ้โหอยู่บนรถไฟ เรายังคงอยู่บนรถไฟนั่นเอง จะบอกนะว่าจะเดินออกไป47 Untouchable จับต้องไม่ได้ คงไม่มีทางไหนแล้วล่ะ โอเค ออกไปก็ออก โอเคให้เราเดินเลียดไปโอ้โหเสียว สุดท้าย47นะฮะในเกมนี้ โอเคฉากสวยงามอะไรสวยงาม สถานที่นี่น่าจะเป็น ทางตอนเหนือของยุโรปนะที่มีหิมะมีรถไฟยังใช้รถไฟกันอยู่ในปัจจุบัน สามารถไต่หลังคาได้ โอเคมีทหารเฝ้ายามหนึ่งคน แล้วน่าจะจัดการเจ้าทหารนี่ซะ อันนี้มันตู้เอาไว้เก็บศพเพื่อนไม่ต้องมาดู โอเคเรียบร้อย เก็บปืนเปลี่ยนชุด แล้วเราก็จะ ดั้มศพมันลงไปนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นความจริงไอ้นี่ไม่น่าจะรอดฮะลงไปจากรถไฟด้วยความเร็วขนาดนี้ละ โอเคอุ้ย เกือบโดนป้ายตี อันนี้น่าจะเป็นห้องพัสดุเอาไว้เก็บ อะไรเก็บเสบียงมีนม มีอะไรหลายอย่างไว้เก็บของนะฮะ ไปสำรวจว่ามีอะไรใช้บ้าง ใช้แฉลงงัดก็ไม่ได้เพิ่งงัดประตูไปเมื่อกี้ เจอวาล์ว ได้วาล์วแล้วไป น่าจะเอาใส่ตรงนี้นะวาล์วใช่ปะ แล้วก็กดหมุน เพื่อเปิดอะไรวะ โหเปิดหลังคาพระเจ้ากูต้องขึ้นไปเผชิญความเสี่ยงแล้ววะ โอเค เฮ้ยไปปฏิเสธหลบเอ้ย เกือบโดนแม่งตีหน้าแล้ว โอเค เราน่าจะเดินไปที่หัวขบวนนะฮะเกมนี้ เราน่า ต้องเดินไปอย่างนั้น เก็บเข้าไปมีอะไรเก็บบ้าง เอากระป๋องน้ำอัดลมก็ต้องเก็บอะตอนนี้โอเคนี่ก็เปิดออกไปไม่ได้ มีอะไรบ้างไขควงเราจะลองปีนขึ้นไปข้างบนก่อน ไปหาทางเข้าอื่นๆดู อะไรอะ นี่คืออะไรอะ อุ้ย เราไงต่อไปไหนต่อไม่ได้แล้วเหรอ โอเคลงก็ได้ลงปุ๊บ งัดไม่ได้เหมือนเดิมมันจะย้อนกลับมาทำไมเนี่ย โอเคเราขึ้นไปดูอีกรอบ คืออาจจะเจอทางก็ได้ โอ้โหโดนป้ายตีหน้าเข้าไปทีนึง ไม่ทันได้รู้ตัวขึ้นมาปุ๊บเผชิญหน้าเลย โอเคเกมดาว โอ้เฮ้ย เราน่าจะเข้าผ่านกระจกไอ้นั่นได้นะผมว่าโดนเนี้ย ถ้าโดนอีกทีเพราะว่า47มันก็ น่าจะตายนะครับผม น่าจะไม่ได้ละโอเคหลบทันอันนี้ สวย เราน่าจะไปลองอันนี้หน้าต่างอะดู เข้าทางหน้าต่าง โอเค ไป นี่ไงได้จริงด้วย ค่อยๆไต่เข้าไป เราเข้ามาในขบวนได้แล้ว ที่สำคัญคือเราจะรีบไปให้เร็วที่สุด
Ether Corporation bought this train for sample backup storage. But since the bombing at their R&D site in Johannesburg,
ไป โอเคจุดนี้พาไปได้สบาย
they've been fitting as a mobile field lab.
ตรงนี้น่าจะเป็น ห้องพักของพวกเหล่าทหารนะฮะ มีเบียร์มีเล่นพนงพนันกัน เป็นปกติ โอเคไม่เห็น มีป๋องน้ำอัดลม ตอนนี้อะไรเก็บได้เก็บไว้นะมันอาจจะเป็นประโยชน์ของเราในอนาคตก็เป็นได้ มีอะไรเก็บไหมไม่ ตรงนี้อะ สบู่เอามีสบู่ให้เก็บเอาสบู่เอาเก็บสบู่ก็เอา โอเค ฉากหน้าน่าจะแบบขนส่งไม้ขนส่งของแต่ว่าฉากหลังนี่เป็นรถไฟน่าเป็นของ Providence นะ ของ The Constant เปิด Instinct ได้แล้วโอเคใช้ได้ ห้องนี้ล็อกจากด้านในเราเปิดเข้าไปไม่ได้นะ เบียร์ขวดไวน์แล้วเก็บไม่ได้ สวย หนังสือพิมพ์ไว้เบนอิน เดินไปอย่างช้าๆเนียนๆเราค่อยๆไปเกมนี้เราจะไม่รีบนะไปเรื่อยๆ อุ้ย จำหน้ากูได้2ตัวว่ะ กุญแจ โอเคเปิดหน้าต่างออกไปได้ เราจะค่อยๆเดินนะถ้าเป็นผมหัวใจวายไปแล้วมั้งเนี่ยถ้าเกิดเดินขนาดนี้ โอเค ดึงอ๋อเราดึงมันออกมาก่อนเหรอ โอเคไม่น่ามีใครเห็น ล่วง เข้าหน้าต่างปะ ไอ้ปืนที่เรามีนี่มันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้วะ ลองก่อนนะฮะลองยิงหัวดิล่วงเฮ้ย โอเค ล่วงไปแล้ว สบายแล้วทีเนี้ย มีปืนไว้ในครอบครอง ออกไม่ได้เราต้องทางหน้าต่างอย่างเดียว ค่อยไต่ออกนะ โอเคถึงที่ ล่วง ล่วง เก็บอาวุธให้หมด เปลี่ยนชุดด้วยนะเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ต่อไป โอเค กัปตันเมาเทน สบู่ โอเคเอาเปิดออกมา อย่ารอช้าอย่ารอช้า เอาให้เห็นว่า โอ้ยเห็นนี่ชกให้ ทุบคอไปที ยิงหัว เป้าหมายถูกกำจัดเรียบร้อย ชุดนี้เราเปลี่ยนแล้ว โอเคไขประตู เก็บนี่ในน่าจะเป็น ปืนกลนะฮะโอเคถือว่าใช้ได้ โอเคสะพายไว้ก่อน มีอะไรให้พอเก็บได้มงมีดอะไรไหมมีกุญแจ ขอบคุณกุญแจนะครับผม ไป รออะไรล่ะ นี่ไง โอ้ยเพียบทรงลูกซองปืน เก็บไว้ใช้งาน สวย โอเคเราประกอบปืนเล่นๆดิ ไม่ต้องแล้วเสียเวลา ไปเราจะไปล่าเดี๋ยวคอสแตนกันใช่ไหมใช่ ไอตัวภารกิจเราของเราก็คือการกำจัดอาร์เธอร์เอ็ดเวิร์ดเดี๋ยวคอสแตนฮะ ชายผู้มีอำนาจมากที่สุดในโลกในปัจจุบัน โอเคเอาปืนออกมาแล้วยิงนี่ไง ง่ายๆ ป่าอันนี้คืออะไรอะ ไม่รู้ ไม่ได้ปีน บันไดได้ไหม ไปปีนบันได47สวยเพื่อน โอ้เป็นซิป อุ้ย แม่ไม่รู้ไม่เห็น ไม่ก็ไม่ได้ดู เอาเห็นว่ะ เฮ้ยป้าย โดดลงมาก่อนไม่งั้นนะมึงโดนป้ายตีหน้าเอ้าเฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยเอ้า เฮ้ย บ้าไปแล้วมันไม่ตาย ยิงโอ้โห เฮ้ยอึดจังวะเดี๋ยว เฮ้ยผัดบิ้ง โอ้มันไม่ตายอ่ะ กูยิงหัวไป เป็นขนาดนั้นละ อู้แฟดบิ้งแฟดบิ้งแฟดบิ้ง นี่ไง ฝ่าใส่หน้าอัดเลย ตายวะเออตาย อันนี้เป็นกาของ Providence โดยเฉพาะเลยนะฮะ โอ้ยผัดบิ้งแฟดบิ้ง แสบหูแสบตาไปหมดแล้วฮะ โอเคเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ ไม่น่าตายนั่น อุ้ยกว่าเราจะชาร์จเลือดได้นานพอสมควรเลยฮะ นี่ไงยิงให้ โอเคตายแฟดบิ้งเนี้ย เสียสายตามากนะลูกนี้ ทำไมมาเยอะจังวะนี่ไง ไม่โดนอีก นี่ไงยิง ล้ม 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 มันล้มอ่ะมันล้มแต่มันไม่ตายอ่ะ แฟดบิ้งเนี้ย เอา เออ ยิง โอ้ยล้มแล้วเว้ยไปลุย ไม่ตายนี่ไงร่วง อู้เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่สอย มา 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 มานี่ไงโดนล้มว่ะ นี่ไง จะไปอยู่ทำไมล่ะตายไปดิ โอเคเก็บอาวุธที่จำเป็นให้หมดนะฮะตอนนี้ ในห้องมีอะไร คืออะไรอะ โอเคมีวาล์วหนึ่งอันเก็บวาล์วไว้ใช้ อันนี้คือช่องอะไรอะใส่ได้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไฟส่องมาหูตาแตกนะอันนี้ โอเคเปลี่ยนชุด เป็นเหมือนชุดของไอ้นี่ Providence อะไรกาของ Providence ได้กลมกลืนกับสถานการณ์หน่อย ไป Heavy Duty กองงานพิเศษ โอเคมีไขควง ประแจค้อน จะไงดี อันนี้คือเดินผ่านไปได้เลยปะ สวยโคตรเนียน โคตรเนียนสวย ไป เอ้าเชี่ยประสบ รออะไรไปตายดิไปตายดิไปตาย ตายหนึ่ง ตายสองโอเคสวย โอเคใส่กระสุนเข้าไปเพิ่มนะ โอเคเลือกเป็น M16 อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ปืนกลอะ ใช้แฟลชไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่แฟลชมันคือระเบิดนั่นเอง ไอ้ หาปืนกลก่อน โอเค เปลี่ยน ไม่บ่อยใช้ปืนกลมึงใช้ปืนลูกซองเพื่อ โอ้โหยิงไม่ได้ แฟลชบิง ไม่ไหวแล้วว่ะ โอเคม็อบ สวย นี่ไงยิงนี่ไงยิงนี่ไงยิงล้มไหมล้มไหมตายไหมตายปะไม่ตาย ใช้ปืนกลเถอะเพื่อนทีนี้ โอ้ยแม่งลุมลุมลุม อุ้ยโอ้ตายจริงอะ ตายกูตายอะทุกคน ไม่เป็นไรกูโหลดเซฟใหม่ มาดิ ได้เล่นได้เล่น อายอายไหมเนี่ยครับ มาตายให้คนเห็นเนี่ย โอเค จัดไป ไอ้นี่น่าจะโดนผลักลงก่อนนั่นเองไปเลยตัวแรก สายฟัดนี่ไงล่ะว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วตายหนึ่งตายตาย ตาย ตาย ตายตายไหมตายแล้วตายดินี่ไง นี่ไงเรา ตายป่าวะ นี่ไงเราตาย ตายให้หมดพวกมึงอะ โอเค เปิดประตูเข้าไป อุ้ยไฟส่องตา โอเคใส่เป็นเหมือนชุดคนทำงานนะฮะ ทิ้งปืนไว้โอ้โห พวก ง่วงจริงๆวันนี้แต่ผมก็ต้องทำออกมานะครับ เปิดห้องดูซิมีอะไรพอให้เก็บใช้งานได้ โอเคไม่มีไม่เป็นไร ให้มีมีดวะ เก็บเอ้ยเห็นเอ้าสวยแล้วนี่ไงนี่ไงเห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหม โอเคเปลี่ยนชุดเป็นชุดบริการ Providence เข้าตู้ไปก่อน เลยนี้เราใส่เหมือนเป็นชุดพนักงานนะฮะเราเลยแบบว่าไอ้นี่ เราเลยแบบว่าจะ พกปืนอะไรติดตัวไม่ค่อยได้ ไป อ้าวมีคนช้าหนึ่งนายชกหน้าหนึ่งที รออะไรล่ะเนี่ยเอา ไม่ล่วง ไปยัดตู้อีกหนึ่งตัว เพื่อความสบายของเรานั่นเองจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในการจัดการศัตรู เปิดเข้าไป ว้ากูเจอตัวมันละอาร์เธอร์เอ็ดเวิร์ด หรือเดอะคอนสแตนของเรานั่นเอง อย่างนี้น่าเป็นพนักงานเฉยๆถ้าเราไม่น่าไปทำอะไรพวกเขา โอเคไป อาฮาโอเคตัดขบวน ทิ้งขบวนหลังเอาไว้เราไปกับขบวนหน้า สวยงาม เอาเฮ้ยเปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอเค มา ทีนี้ก็จะเหลือเพียงเราสองคนแล้วอาเธอร์ แกกับฉัน47เท่านั้น ทิ้งไปเลย ไป มึงเจอกูแน่อาเธอร์
I don't suppose there's any point calling for help.
ผมไม่คิดว่าจะมีใครมาช่วย หรอกนะ ไม่มีหรอกนะ
No.
มัน ผมจะหาเรื่องใส่ตัวเองเลย
Seems I brought this on myself. Well played, Miss Burnwood.
ยอดเยี่ยมจริง คุณเบิร์นวูด คุณคิดจริงเหรอ
Do you really think she'll be able to resist all that power?
ว่าเธอจะไม่เลือกอำนาจนะ นี่ไม่ใช่วิธี การทำงานเลย
This is not how people work.
เธอไม่เอาหรอกนะอำนาจอ่ะ
She rejects the power,
มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ
not the responsibility. <laughs>
ความคิดช่างดีเลิศ
A noble idea.
แต่เข้าร่วมกับ
But please join me in the real world.
ผมเถอะนา ในโลกแห่งความเป็นจริงนี้
I trust you already know what this is.
ผมเชื่อ ว่าคุณพร้อมจะรับรู้ในสิ่ง ที่เกิดขึ้นนะ
Why not simply take it?
ทำไมไม่ทำให้ มันง่ายล่ะ คุณเป็น ใครก็ได้ที่อยากจะ
Embrace who you were always meant to be.
เป็น คิดหนัก เอาไม่
No,
ไม่อีกแล้ว
never again.
But I had to try.
ผมทำดีแล้ว
Go on then.
ไปกันเถอะ สิ่งที่คุณคิด
Do your thing. At least I die knowing who I am.
แต่อย่าง น้อยๆ ผมก็ตาย ทั้งที่รู้ว่าผมเองเป็นใครอ๋อเตรียมตัวตายใช่ไหมได้ เอาเซรั่มกูไปแดกแล้วกัน กด G inject เซรั่มเข้าร่างกาย เฮ้ยนั่นคุณทำอะไรอะ
What are you doing?
ไม่
No!
เรียบร้อย
This is what it means to lose everything.
และนี่คือสิ่ง ที่ผมตามหามาทั้งหมด
You're making a mistake.
คุณทำผิดพลาดแล้วล่ะ
It's mine to make.
นี่คือสิ่งที่ผมต้องทำ โคตรเท่ โอ้โห
Oh. <sighs> Forgive me, I seem to have, what were we talking about?
ผม ลืมไป เราคุยอะไรกัน หรือเปล่า
Don't worry.
ไม่หรอกไม่ต้องกังวล
We were done.
เราจบกันแล้ว โอเค ทุบกระจก มีรถไฟนะ เราจัดการกับ Providence เรียบร้อยในการฉีดเซรั่มที่จะล้างความทรงจำนั่นเองเหมือนที่ โรเต้เซเวก็โดนเหมือนกันในช่วงที่เขายัง ถูกฝึกเป็นนักฆ่าอยู่ เพื่อล้างสมองให้ทำตามในสิ่งที่สั่ง ป่ะ โอ้ยวิวสวยอ่ะ เหมือนอยู่ที่นอร์เวย์เลยนะฮะ สะพานนี้ ใช่ป่ะวะ หรือฟินแลนด์หรือสวิตเซอร์แลนด์อะไรสักอย่างนะสะพานสวย New Deal ข้อตกลงใหม่ ฟางเส้นสุดท้ายของการดำเนินแผนการเงินระดับชาติ CEO ของฟิตปาติกอเล็กซานเข้าร่วมประธานของฮาวสันออย คอนตันแลบผู้ก่อตั้งเดอะแควนและอื่นๆอีกมากมาย อะไรเนี่ย โอ้โห อ่านข่าวไม่ทัน โอเค เรื่องนี้จบไปแล้วนะฮะ เราจัดการกับ ไออาร์เธอร์เอ็ดเวิร์ดหรือเดอะคอนสแตนต์เรียบร้อย
It's been a long time,
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
Agent 47.
Agent 47
That's not who I am anymore.
นี่มันไม่ใช่ ผมอีกแล้วล่ะ
The pact is done.
สัญญาได้ จบลงไป
The past.
อดีต ก็ตายไปแล้ว
Dead.
โอ้ยแล้วก็
And yet,
นายได้อยู่ที่นี่47น่าจะมาตามหาไดอาน่านะฮะเพื่อมาขอแบบมาทำงานร่วมกันมึงไปฆ่าพ่อแม่เขาอะเขาให้อภัยมึงไงวะเพื่อน ที่ผม เลือกเส้นทางนี้เพราะ
I choose this path because I can.
ผมทำมันได้
There will always be people like them.
ก็คงมีคนจะชอบ พวกเขาอะนะ ดูเหมือนพวก เขาก็จะชอบเราเหมือนกันแหละ
So there will always be people like us.
ไม่มีใครหรอกที่แตะต้องไม่ได้
No one is untouchable.
It's good to be back.
ยินดีที่ได้กลับมานะ อย่างเท่ โอเค จบแค่นี้ เฮ้ย คือเรื่องในอดีต ที่ The Constant บอกว่าเป็นเรื่องของ 47 ก็คือแบบจบแค่นี้ ก็คือ 47 ฆ่าพ่อแม่ไดอาน่ากูไม่อยากรู้กูรู้แล้วว่ามาฆ่าพ่อแม่ของไดอาน่าแต่ที่กูอยากรู้คือว่า 47 จริงๆมันเป็นใครมาจากไหนไม่ใช่มาจบอย่างนี้เพื่อน หรือว่าจะมีภาค 4 ต่อ เพื่อที่จะเฉลย 47 เป็นใครผมจะรอติดตามนะครับผม จบไปแล้วสำหรับซีรีส์ Hitman 3 จบบริบูรณ์แล้วใน part นี้ ขอบคุณสำหรับติดตามกันมานะครับผมกับ PYCSRJ และผมจะไปทำเนื้อเรื่องสรุปให้แต่อีกสักพักเลยกันเนาะขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามในครั้งนี้ที่ผ่านมายังไงก็ถ้าผิดแปลผิดพลาดไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามกันมาวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ